อร่อยไหมรสชาติเป็นยังไงบ้าง
ข้างหนึ่งยาวๆค้างน้อย
ว่าน้ำฝรั่งรสชาติ
คุณแม่ก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักเกตาลีกา สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนเราจะมากินร้านตรงนี้นะครับ
กินอะไรครับร้านตรงนู้นน่ะ
ก็
39ราเมงนั่นเอง
ครับแบบ
พี่วานเป็นคน request เองเลยว่าอยากกินราเมง
ใส่แก้ว
อ้าว
อ่าเจใส่แก้วแบ่งให้น้องด้วยนะครับพี่วาน พี่วานอยากจะลองกินน้ำฝรั่งของทางร้านดูนะครับ
เข้าหนู
ต้องหันนะ
แค่นี้หมดแล้ว
ครับ
อร่อยไหมรสชาติเป็นยังไงบ้าง
ข้างหนึ่งยาวๆค้างน้อย
ว่าน้ำฝรั่งรสชาติ
หิวแล้ว
หนูหิวแล้วเหรอ
นี่ก็นี่เอ๊ะไดแอมอนก็จะเป็นไง
อ๋อ ราเมงเรายังไม่มีเหรอ
ไหมเข้ากันไม่ได้นะคะ
ครับก็ทำราเมงอยู่ลูกต้องรอก่อนนะครับ
แล้วก็ไข่นี่คือก็ไข่เป็นเตอร์โผเตอร์โผเป็นสี่เหลี่ยมที่ฝั่งมันจะมีหนึ่งสองสามก็กลายเป็นสี่เหลี่ยมเอ้าโอ้
อ่า ตอนนี้เราก็ได้ราเมงแล้วนะครับ พี่วานเลือกเป็นราเมงทงคัตสึนะครับ น้ำขาวข้นๆ พี่วานบอกว่าชอบซดน้ำขาวมากเลย
เย็นยัง
เย็นแล้วค่อยๆกินทีละครึ่งอย่าไม่ต้องกินทั้งคำก็ได้ อืม เป็นไงครับ เยี่ยมเลยนะ
น้ำออกมาละ
อืม
คือน้ำไม่ส่วนเดียว
ส่วนของฉลามนี่เลือกเป็นโชยุราเมง อืมพี่วานซดน้ำเสียงดังมากเลยนะครับ ราเมงราคา 39 บาท อร่อยถูกใจพี่วานมาก ๆ เลยครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน
บ๊ายบาย
ช่วยกดติดตามช่องฉลามวาฬด้วยนะครับ
คุณแม่ก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักเกตาลีกา